ผมคิดว่าคนน่าจะมากันแล้วแหละใช่ไหมแบบ7 นาทีนะเปิดไลฟ์มาพอไปห้องน้ำเนี่ย โอเค <laughs> ลองเริ่มก็เริ่มเลยแล้วกัน ฉันกลับมาจากโรงเรียน แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างตามฉันมาด้วย โอ้โหเดินหลังค่อมมาเนี่ยโดนพ่อแม่ด่าไหมเนี่ย <laughs> อะไรนี่คือ ทำไมนี่ไงอ๋อ cutscene อยู่นึกว่ามันให้เดิน เดินหลังค่อมมากเลยอ่ะโอ้โหเสียบุคลิกภาพหมดเลยเนี่ย เฮ้ย คือโชว์ให้เห็นอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คือไอ้ตัวนี้ที่ตามเรามาพูดนะ monster นายเห็นฉันไหม คือตามชื่อเกมแสดงว่าเราต้องพยายามเมินตัวนี้ใช่ไหม คือถ้ามันรู้ว่าเราเห็นน่ะมันก็จะฆ่าเราปะ อ๋อไม่คือฉันหวังว่าถ้าฉันทำเป็นไม่เห็นมันมันจะเลิกตามฉัน หันไปตายไหม อ๋อไม่มันไม่โผล่มา คือต้องทำเป็นเมินเหรอ แล้วบ้านเราอยู่ไหนอะต้องเดินไปไหนอะ วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้ เอ้า หรือว่าบ้านเราคือเขาต้องเข้าซอกนั้นเหรอ เข้าซอกนี้ปะ เดินมั่วนะ อ๋อ ว้ามาบ้านที่อย่างนี้เลย ประตูล็อกโอเคมีโน้ต ถึงลูคัสอ๋อนี่แม่เขียน แม่หวังว่าลูกจะมีวันที่ดีที่โรงเรียนนะ แม่จะกลับบ้านช้าหน่อยเพราะว่าต้องทำงานนะ แม่ทิ้งพิซซ่าไว้ในฟรีซน่ะถ้าลูกหิวก็สามารถ เอามาอุ่นกินได้เลย แต่อย่าลืมจะทำการบ้านนะแล้วก็อย่าลืมเก็บของเล่นที่กระจัดกระจายทั่วบ้านด้วยแล้วก็ทำให้มั่นใจว่า เก็บพวกของเล่นเอาไว้ใน กล่องของเล่นในห้องของลูกนะ Love you โอเคประมาณนี้ครับคือแม่เราพิมพ์โน้ตไว้เพราะว่าแม่เราติดงาน อุ๊ย ตกใจตรง cutscene เนี่ย เสียงดังไปบอกได้นะเกมเสียงดังอยู่ คือ โอ้ ตามมาอย่างนี้เลยเหรอ เห็นฉันไหม คือจริงๆมันน่าจับได้แล้วแหละทำท่าพิรุธขนาดนี้ ฉันต้องทำเป็นไม่ว่าฉันไม่เห็น ไม่เห็นมัน มันเป็นทางเดียวที่ทำให้มันไป แล้วเราต้องทำยังไงคือเราต้องเมินเงี้ยเหรอ คือเกมนี้คือเราต้องทำเป็นเมินใช่ไหม โอ้เกมนี้คือเราต้องห้ามหันไปมองโดนมันว่ะ คือถ้าหันไปมองโดนมันแสดงว่ามันคงคิดว่าเราเห็นมันอะ ก็ไม่น่ายากวะ หยิบเอา what the <laughs> อย่างนี้เลยนะ เอาหยิบขึ้นมาดิวางไงอะ จะวางอะ เอา บั๊กเหรอเดี๋ยวก่อน อ๋อนี่โอเค เสียงกินดังมากอะเกมเสียงดังเอาเรื่องเหมือนกันนะ แล้วไงต่อคือแดกเรียบร้อยปิด อันไหนห้องเราอ่ะ อันนี้เหรอ เก็บยังไงอ่ะกดไม่ได้ ซึ่งคุณลิศอ้างเพราะเกมระดับหมอลำใช่คุณเกมระดับหมอลำ คือเราห้ามมองมันนะ แล้วเก็บไว้ไหนอ่ะอันนี้คือห้องเราปะ ก็ไม่น่ายากวะโอ๊ย ไม่น่ายาก อ๋อนี่คือเก็บแล้ว คือแม่สั่งให้เราเก็บของเล่นไงประเด็นอะ อันนั้นของเล่นปะ อันนี้ก็ของเล่น แล้วไงต่อเก็บหมดยังอะ น่าจะหมดแล้วมั้งใช่ไหม เลิกตามได้ไหมเนี่ย นั่นปะ ตรงนี้ หมดยังอะ ไม่หมดแล้วปะ ไม่เห็นแล้วนะ แล้วทำอะไรต่อ ไม่ใช่ อ๋อทำการบ้าน โอ้โห ต้อง <laughs> พิมพ์เองด้วยเหรอ โอเคอันนี้โอ้ยผมยิ่งตกเลขอยู่อ่ะตายแล้ว ยิ่งตกเลขอยู่ ผิด อย่างรู้จริงตัวละครมันเห็นจริงๆหรือมันจะฆ่าเราก็มันถ้าเราไปมองมันก็คงรู้ว่าแบบเราฆ่ามันนะ แย่แล้วผมตกเลขอ่ะ <laughs> โอ้ยแล้วปวดท้องชิบหายตอนเนี้ยมันปวดท้องอะไรตอนไลฟ์ตลอดแล้วผมก็เซ็งตัวเองอ่ะ คิดไม่ช่วย <laughs> ขอบคุณมาก เรียบร้อย บางทีถ้าฉันหลับมันคงจะไปแล้ว และ แล้วฉันก็จะแบบ ฉันบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่แบบ เป็นสิ่งแค่ที่แค่อยู่ในหัวของฉันอะไรเงี้ย ไปก็แย่ละ อุ้ย มีเสียงเคาะประตู คือมันยังอยู่อะดิ เมื่อกี้มันยังอยู่อะตรงหน้าจอเลย อันนี้แม่อันนี้แม่มาละลูคัส ลูกอยู่นั่นไหมอ่ะ แม่ลืมกุญแจน่ะ ลูกช่วยเปิดประตูให้แม่ได้ไหม หา ลืมกุญแจ แล้วกุญแจอยู่ไหนอะหรือว่าเราต้องเปิดประตูเลย แม่จริงเหรอ ไงโอ้โหดูน่ากลัวจังวะไงลูคัส ขอโทษที่แม่ปลุกลูกนะ แม่ลืมกุญแจนะ แม่มาช้าเพราะว่าแม่ เหมือนกับต้อง ควบกะเหรอ ลูกทำสิ่งที่แม่เขียนในโน้ตหรือยัง แม่ก็ก้มหน้าว่ะ แม่ก็เห็นเหมือนกันเหรอ What the ไม่ใช่แม่เห็นว่ะ นายเห็นฉัน แล้วอันนี้คือมุมมองของ monster เหรอแล้วเราก็มาหาคนอื่นแทน นายเห็นฉันไหม What อันนั้นคือมาหาคนอื่นแทน คือเราแตกของแม่เหรอ <laughs> คือแม่เข้ามาแล้วเห็นไง ทีนี้ monster มันก็รู้ว่าเราเห็น แล้วก็แบบเอื้อตายคู่ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ที่ สนับสนุนผม ขอบคุณมาก